สวัสดีพี่น้องสวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องทั่วไทย ชาวไทยทั่วโลกสวัสดี วันนี้ก็ปัญญาพารวยก็จะ มาให้ดูไก่ ทำไมถึงต้องให้ดูไก่พี่น้อง ทำไมถึงไก่ตัวนี้ผมเอามาไว้ในเตา นี่เตา ทำไมถึงเอามาไว้ในเตาพี่น้อง แม่มันทิ้งไข่ แม่มันทิ้งไข่มันโดดลงจากรังมันก็ได้ลูกอยู่สองสามตัวมันก็โดดออกแต่ใบนี้ ไข่ใบนี้ผมลองเอามาเขย่าดู มันก็ มันก็ไม่ก็แก๊กมันก็ไม่เสียนะ ผมก็เลยเอามาใส่เตาพี่น้อง เอามาใส่เตาก็ไอ้ไฟนีออนดวงนี้ก็ไม่ได้ติดหรอกเอามาใส่มืดๆแล้วก็หาฝาปิดไว้ มันก็ฟักเองได้พี่น้องนี่มันฟักเองนะ มันฟักเอง ผมก็เอา หาฝาปิดเตาเอาไว้เตา อันนี้เป็นเตาหุงข้าวเนี่ย ผมก็หาฝาปิดไว้เอามาไว้ในเตามันก็ฟักของมันเองไงพี่น้อง พอมันฟักออกมาแล้วผมก็ถึงเอาไฟมาใส่ให้มัน เอาไฟมาใส่แล้วก็ อ่าบดข้าว มาให้เขากิน เนี่ย บดข้าวมาให้กิน ตอนนี้เริ่มแข็งแรง เริ่มแข็งแรงดีแล้วพี่น้อง เมื่อมันแข็งแรงดีแล้วคืนนี้ผมก็จะเอาไป ยัดใส่อกแม่มัน คืนนี้ผมจะเอาไปให้แม่มัน เอาไปคืนให้แม่มัน แต่ขามันไม่ดีนะพี่น้องขา เท้าเท้ามันงอข้างหนึ่งพี่น้อง เท้าเท้าคือเท้า เท้ามันไม่บานเท้ามันเป็นงองอพี่น้องนี่นี่นี่พี่น้องเห็นไหมเนี่ย นี่นี่พี่น้องเท้ามันงอนี่ เนี่ยเท้ามันงอเท้าคือเท้ามันไม่บานนะพี่น้อง เท้ามันไม่บาน คืนนี้ผมก็จะเอาไปคืนให้แม่ครับ คืนนี้ผมจะเอาไปคืน ก็ลองดูต่อไปว่าไก่ตัวนี้มันจะรอดไหม ทีนี้ที่เอามาให้ดูอย่างนี้พี่น้องก็ อ่ามันเป็นความรู้นะครับเป็นความรู้ใหม่ๆเมื่อพี่น้องไข่ฟักของ ของพี่น้องไก่ฟักของพี่น้องเมื่อเป็นอย่างนี้ พี่น้องก็ลองเอาไปไว้ในเตาเอาไว้แบบผมนี่เลยเอาไว้ในเตาแล้วก็หาฝาปิดพี่น้อง หาฝาปิด คือว่า เราอบให้มันเหมือนกับ เหมือนกับไข่มันอยู่ใต้อกแม่ มันก็จะมีอุณหภูมิร้อนเนาะพี่น้อง มันก็ฟักมันเองนะเนี่ยพี่น้อง ไม่มีอะไรเลย ผมไม่ได้ติดไฟติดฟืนอะไรหรอก มันฟักของมันเอง อืม ผมก็ทดสอบดูนะเพื่อว่าว่ามันจะฟักหรือเปล่า ปรากฏว่ามันฟักอ่ะพี่น้อง ผมลองทดทดสอบดูเฉยๆว่าเตาใบนี้น่าจะอบอุ่นดี ทั้งอบอุ่นทั้ง อ่าทั้งไม่มีเชื้อโรคนะพี่น้อง ไม่มีเชื้อโรคก็คือ คือเตาเรานี่มันผ่านการเผาไหม้การ การสุมไหม้ มาเรียกมาฆ่าเชื้อมาเรียบร้อยแล้ว เอามาไว้ในเตานั้นน่าจะดีกว่า ผมก็เลยลองเอามาไว้ในเตาเนี่ย พี่น้องปรากฏว่ามันดีอ่ะพี่น้อง มันฟักมันออกมันมาของมันเองเสร็จแล้วผมก็เอาไฟ เอามาเอาไฟมาจุดให้เขาวันหนึ่งแล้วเนี่ย วันหนึ่งเต็มเต็ม นี่ก็จะมืดแล้วนี่ตอนนี้เวลาตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วพี่น้อง ห้าโมงเย็น เดี๋ยวจะมืดแล้วผมก็จะเอาไก่ตัวเนี้ย ไปไว้ในอกแม่มันเหมือนเดิมพี่น้อง ก็น่าจะได้ น่าจะได้ เพราะผมเคยผมเคยทำผมเคยทำแบบผมฟักอย่างดีนะก่อนนี้ผมไม่รู้พี่น้อง ผมก็เอาไปฟักในปีบ เอาไปฟักในปีบแล้วก็ ทำอย่างดี แล้วก็เอาไฟติดให้มันทั้งวันทั้งคืน มันก็ฟักได้ แต่อันนี้ผมไม่ได้ติดไฟผมมาไว้ในเตา เออปรากฏว่ามันฟักได้อะพี่น้อง เอามาไว้ในเตาแล้วก็หาอะไรปิดฝา เออ ปรากฏว่าโอเคนะพี่น้องผมก็เลยมาถ่ายทำให้พี่น้องดูพี่น้องลองไปทำแบบแบบผมดูนะเอาไปไว้ในเตาแบบนี้แหละ เตาถ่านนี้น่าจะสะอาด เตาถ่านนี้น่าจะผ่านการฆ่าเชื้อทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้ว แล้วพอฝาปิดมันก็จะอบอุณหภูมิได้พอดีนะถ้ามันอุณหภูมิไม่ได้ไก่ตัวนี้คงไม่ฟักหรอกใช่ไหมพี่น้องก็มาถ่ายทำให้พี่น้องดูพี่น้อง ก็มาถ่ายทำให้ดูพี่น้องก็ลองไปทำตาม ก็ เอาคลิปที่มีประโยชน์มาถ่ายทำให้พี่น้องดูพี่น้องก็ลองไปทำตามนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนครับช่วยกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ